สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการแปลบทความที่มีชื่อว่า
Elements of the Mathematical Theory of Human System Part 1 Assessment of the Result of Human Actions and Activities Based on the Method of State Equations.
หรือมีชื่อในภาษาไทยนะคะ ก็คือองค์ประกอบของทฤษฎีคณิตศาสตร์ของระบบมนุษย์นะคะ ส่วนที่ 1 การประเมินผลการกระทำและกิจกรรมของมนุษย์นะคะ ตามวิธีสมการสถานะนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งเป็นบทความของพาเวล บาเซยานะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราก็จะพูดถึง 4 หัวข้อด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 1. Abstract บทคัดย่อ 2. Introduction บทนำ 3. Conclusion บทสรุป และ 4. About the author เกี่ยวกับผู้เขียนค่ะ
เตรียมรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
Abstract บทคัดย่อ คำอธิบายของพฤติกรรมของผู้คนควรเป็นหลักของวิทยาศาสตร์ และเป็นพื้นฐานที่เชื่อถือได้สำหรับการตัดสินใจประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของมนุษย์จะเป็นอย่างไร การตัดสินใจเหล่านี้จะทำให้ศูนย์กลางของกระบวนการทั้งหมด นั่นคือระบบของมนุษย์ สถานะของระบบมนุษย์สามารถมีความเสถียรหรือไม่เสถียร สมดุลหรือไม่สมดุล ในสภาวะสมดุลมีความสมดุลบางอย่างระหว่างพารามิเตอร์ของระบบ ซึ่งการสะท้อนกลับคือสมการสถานะของระบบมนุษย์ ลักษณะสากลของวิถีสมการสถานะของระบบมนุษย์ทำให้เราเข้าใจสมการสถานะพีชคณิตอย่างง่าย เพื่อแสดงถึงพฤติกรรมของมนุษย์ที่หลากหลายอย่างเพียงพอ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ความขัดแย้งระหว่างพวกเขา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและอื่นๆ อีกมากมาย หัวใจของทฤษฎีคณิตศาสตร์ของระบบมนุษย์ คือการประเมินผลลัพธ์ของการกระทำ เพราะการกระทำแต่ละครั้งสามารถสร้างผลลัพธ์ในรูปแบบของประโยชน์หรือความเสียหายได้ โดยในบทความนี้จะกล่าวถึงการประเมินผลลัพธ์ของการกระทำและกิจกรรมของมนุษย์ โดยใช้วิธีสมการสถานะของระบบมนุษย์
Introducing บทนำ ปัญหาในการสร้างทฤษฎีเชิงปริมาณของระบบมนุษย์ วิธีดั้งเดิมในการจัดกิจกรรมของผู้คนตามประสบการณ์และสัญชาตญาณมักจะล้มเหลวเนื่องจากความซับซ้อนและขนาดของปัญหาที่กำลังได้รับการแก้ไขและกรอบเวลาที่จำกัดสำหรับการดำเนินการ สาเหตุหลักของปัญหาเหล่านี้คือ ความสามารถที่จำกัดของผู้ที่รับผิดชอบในการตัดสินใจที่ซับซ้อนในการจัดการโครงการขนาดใหญ่ ภาคเศรษฐกิจทั้งหมด กิจการของรัฐ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ และอื่นๆ การกระทำแต่ละอย่างมีสมการทางคณิตศาสตร์ของตัวเอง ซึ่งสะท้อนถึงความสมดุลหรือสมดุล ระหว่างความต้องการของชีวิตและความสามารถของมนุษย์ สมการสถานะของการกระทำของมนุษย์โดยพลการ เป็นผลมาจากความสมดุลระหว่างความจำเป็นในการกระทำโดยบุคคลและความสามารถของเขาในการทำให้สำเร็จ การกระทำของผู้คนแต่ละคนนั้นมีลักษณะที่ซับซ้อนสะสม โดยกำหนดขนาดและความยากลำบากของการแสดงออกดังต่อไปนี้ CD เท่ากับ W star D เป็นสมการที่ 1 บุคคลที่มีผลผลิต P ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของทักษะและความรู้ของเขา และความพยายามในการบริโภค E สามารถเอาชนะ CS บางส่วนของ CD ความซับซ้อนที่กำหนดเป็น CS เท่ากับ E star P เป็นสมการที่ 2 สมดุลระหว่างความซับซ้อนของ CD Action และความสามารถของผู้คน CS ในการเอาชนะความซับซ้อน กรณีง่ายที่สุดของเครื่องชั่งนี้ คือความเท่าเทียมกันของความซับซ้อนที่ระบุนั่นคือ CS เท่ากับ CD หรือ E star P เท่ากับ W star D เป็นสมการที่ 3
ค่ะ ซึ่งเป็นเงื่อนไขของความสมดุลของชีวิตและกิจกรรมของผู้คนนะคะ ความพยายามของผู้คนถูกกำหนดให้เป็น E เท่ากับ N star T เป็นสมการที่ 4 โดยที่ N คือจำนวนคนที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมหรือกิจกรรม และ T คือระยะเวลาของความพยายามของผู้คน ดังนั้นเงื่อนไขสำหรับความสมดุลของกิจกรรมของผู้คนนะคะ จะอยู่ในรูปแบบ N star T star P เท่ากับ W star D เป็นสมการที่ 5 ค่ะ ความหมายของความเท่าเทียมนี้คือกลุ่มคนที่ประกอบด้วยคน N นะคะ กระทำการด้วยผลิตภาพหรือประสิทธิภาพ P เป็นระยะเวลา 1T สามารถกระทำการหรือกิจกรรมที่มีขนาดหรือขนาดได้ W นะคะ และความยากลำบากของ D ค่ะ ในกรณีของบุคคลคนเดียวนะคะ สมการของสถานะของสมการที่ 5 นะคะ จะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นสมการต่อไปนี้ค่ะ T star P เท่ากับ W star D ค่ะ เป็นสมการที่ 6 ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังหมายความว่าหากเราพิจารณากิจกรรมของผู้คนเป็นระบบแล้วในระดับสูง เช่น A ระบบสามารถอธิบายได้ด้วย 5 พารามิเตอร์ หรือตัวแปรระบบ N T P W และ D พารามิเตอร์นี้นะคะมีการเชื่อมต่อการทำงานกับระดับของแรงจูงใจ M และสูงสุดของค่าที่เป็นไปได้ของประสิทธิภาพ Pmax ของมนุษย์ หรือระบบมนุษย์ กิจกรรมที่มีรูปแบบง่ายๆ ดังต่อไปนี้ P เท่ากับ M star P max นะคะ เป็นสมการที่ 7 โดยคำนึงถึงการแสดงออกของสมการที่ 7 และคุณภาพการปฏิบัติงานของมนุษย์ Q สมการสถานะนะคะ ของสมการที่ 3 5 และสมการที่ 6 เป็นรูปแบบดังต่อไปนี้ค่ะ E นะคะ star M เท่ากับ P max นะคะ เท่ากับ Q star W star D นะคะ เป็นสมการที่ 8 ค่ะ N star T star M star P max นะคะ เท่ากับ Q star W star D เป็นสมการที่ 9 T star M star P max นะคะ เท่ากับ Q star W star D เป็นสมการที่ 10 จากสมการที่ 8 สมการที่ 9 และสมการที่ 10 นะคะ สามารถขยายได้โดยคำนึงถึงความเข้มข้นของกิจกรรม IMAX และความเข้มข้นของข้อผิดพลาดที่มนุษย์สร้างขึ้น และเวลาเฉลี่ยของ F สำหรับแก้ไขข้อผิดพลาดค่ะ E star M star I max เท่ากับ Q star W star D วงเล็บ1บวก A T A นะคะ เป็นสมการที่ 11 N star T star M star I max เท่ากับ Q star W star D วงเล็บ1บวก ATA เป็นสมการที่ 12 T star M star I max นะคะ เท่ากับ Q star W star D วงเล็บ1บวก ATA เป็นสมการที่ 13 ค่ะ
การกระทำและกิจกรรมของบุคคลแต่ละคนมีผลบางอย่าง ซึ่งสามารถประมาณได้โดยใช้สมการข้างต้น กิจกรรมของมนุษย์ทุกประเภทต้องใช้ความพยายาม ความรู้ และทักษะที่ช่วยให้ผู้คนสามารถไล่ตามได้ เป้าหมายบางอย่าง เอาชนะความซับซ้อนของความต้องการของการใช้ชีวิตต่อไป ซึ่งได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพระดับหนึ่ง กิจกรรมประเภทต่างๆ ของบุคคลให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ผู้จัดการเป็นผู้ตัดสินใจและทำงานเกี่ยวกับการใช้งานของพวกเหล่านั้น โปรแกรมเมอร์ วิศวะสร้างรหัสกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จของนักธุรกิจสร้างความมั่งคั่ง ชาวนาผักและผลไม้ กิจกรรมที่ประสบความสำเร็จของอำนาจสาขาต่างๆทำให้เกิดความยุติธรรม อุดมการณ์และแนวความคิดเป็นต้น ซึ่งหมายความว่าเพื่อให้การแสดงพฤติกรรมของผู้คนในเชิงปริมาณเสร็จสมบูรณ์ มันคือความจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงผลของกิจกรรมในสมการข้างต้นด้วย รวมถึงผลประโยชน์และการสูญเสียที่เกิดจากกิจกรรมบางประเภท การวิเคราะห์สมการสถานะของระบบมนุษย์แสดงให้เห็นว่าบทบาทของสะพานเชื่อมโยงระหว่างกิจกรรมของผู้คนและผลลัพธ์ของพวกเหล่านั้น สามารถรับรองปริมาณ W ได้ของกิจกรรมของพวกเหล่านั้นครับ ซึ่งในกรณีเชิงเส้นที่ง่ายที่สุดสามารถแสดงโดยสมการได้ดังนี้ก็คือ R เท่ากับ KRW หรือ W เท่ากับ1ส่วน KR คูณ R ครับ ค่าสัมประสิทธิ์ KR แสดงประสิทธิภาพของการเปลี่ยนแปลงจากปริมาณกิจกรรม W สู่ผลลัพธ์ R และสัมประสิทธิ์นี้สามารถเป็นได้ทั้งค่าบวกหรือค่าลบ ซึ่งสัมพันธ์กับค่าที่เป็นไปได้กรณีเฉพาะของผลบวกและลบจากกิจกรรมใดๆของมนุษย์ โดยธรรมชาติระหว่างปริมาณของกิจกรรม W และผลของมัน R นอกจากเส้นตรงแล้วยังสามารถมี A การพึ่งพาฟังก์ชันที่ไม่เป็นเชิงเส้นอื่นๆจำนวนมาก แต่กรณีเชิงเส้นอย่างง่ายนี้มุ่งเป้าไปที่ A ภาพประกอบที่ชัดเจนและความโปร่งใสของความหมายการแสดงเชิงปริมาณของพฤติกรรมมนุษย์ ดังนั้นหากเราแทนที่นิพจน์ที่ 14 และเป็นสมการที่ 11 12 และ 13 จะได้ว่า KR star E star M star I max เท่ากับ Q star R star D คูณในวงเล็บ1บวก AT และสมการที่ 16 KR เท่ากับ N star T star M star I max เท่ากับ Q star R star D คูณในวงเล็บ1บวก AT และสมการสุดท้ายที่ 7 K R star T star M star I max เท่ากับ Q star R star D คูณในวงเล็บ1บวก AT และในเมื่อหาค่า R จะได้ R เท่ากับ KR star E star M star I max ส่วนด้วยทั้งหมด Q star D คูณด้วยในวงเล็บ1บวก AT ครับ
สมการสถานะสำหรับอัตราการสะสมของกิจกรรมของมนุษย์ อัตราส่วน R ส่วน T คืออัตราส่วนเฉลี่ยของการสะสมผลลัพธ์ของกิจกรรมของมนุษย์ จะช่วยขยายความเป็นไปได้ของสมการของระบบมนุษย์โดยอ้อม โดยคำนึงถึงปัจจัยด้านเวลาด้วย เราสามารถหาสมการใหม่ซึ่งมีอัตรากิจกรรมของผู้คนด้วยได้ดังนี้ R เท่ากับ K R star N star M star I max ส่วน Q star D คูณกับ1บวก ATA แล้วก็อีกสมการนะคะ R เท่ากับ KR star M star I max ส่วนด้วย Q star D คูณกับ 1 บวก ATA ค่ะ การประมาณรายได้ที่คาดหวังจากกิจกรรมของมนุษย์ เราจะมีการตีความสมการของระบบมนุษย์ในฐานะสะพานเชื่อม ระหว่างทรัพยากรและผลลัพธ์ของการกระทำและกิจกรรมของมนุษย์ โดยหาได้จากสมการ B เท่ากับ KD star N star M star T star P max ส่วนด้วย Q star D และอีกสมการนะคะ B เท่ากับ KD star N star M star T star I max ส่วนด้วย Q star D คูณกับ 1 บวก ATA ค่ะ
ค่ะ สมการสถานะนะคะ E star P เท่ากับ D star W นะคะของระบบมนุษย์นะคะ คือการสะท้อนของความสมดุลระหว่างความต้องการของชีวิตนะคะ D star W กับความสามารถของคน E star P ค่ะ ซึ่งสมการสถานะ E star P เท่ากับ D star W นะคะ จะได้ RG ค่ะ คือความพยายาม E นะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะทรัพยากรทั่วไป RG นะคะ ซึ่งประกอบด้วยทรัพยากรทางการเงิน ทรัพยากรทางการจัดการระเบียบ ทรัพยากรบุคคล ทรัพยากรเวลา และทรัพยากรอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะได้เป็น RZ นะคะ ซึ่ง RZ นะคะเป็นกิจกรรมของคนนะคะ W สร้างผลลัพธ์ RZ ในรูปแบบของความปลอดภัยของระบบมนุษย์ค่ะ ความรู้สึกความพึงพอใจและการสืบพันธุ์ของตนเองนะคะ ทรัพย์สินสินค้าและอำนาจค่ะ ผลกระทบทางจิตใจของผู้อื่นและความสุขค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพหรือผลผลิตของระบบมนุษย์ P นะคะ ขึ้นอยู่กับสุขภาพของผู้คน สถานะทางสังคม ความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ และเครื่องมือค่ะ มุมมองทางคณิตศาสตร์นะคะ การสร้างรูปแบบของกิจกรรมทั่วไปของมนุษย์นะคะ ขึ้นอยู่กับความจริงที่ว่าพารามิเตอร์ของสมการสถานะเริ่มต้น ที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรของมนุษย์นะคะ และผลผลิตของกิจกรรมตามที่อธิบายไว้ข้างต้นค่ะ ระหว่างเวลาของระบบกิจกรรมของมนุษย์นะคะ และปริมาณของทรัพยากรที่ใช้มีการพึ่งพาการทำงานที่เรียบง่ายค่ะ ซึ่งจะได้สมการต่อไปนี้นะคะ ก็คือ RE นะคะ เท่ากับ KRT คูณ T หรือ R เท่ากับ RE ส่วนด้วย KRT ค่ะ โดยที่ค่า KRT นะคะ คืออัตราที่ใช้ในทรัพยากรนะคะ แทนที่นิพจน์ 28 ค่ะ ลงในสมการของสถานะ 16 นะคะ เราสามารถหาได้ดังสมการต่อไปนี้ค่ะ KR star N star RE ส่วนด้วย KRT นะคะ star M star I max นะคะ เท่ากับ Q star R star D คูณกับวงเล็บ 1 บวก ATA ค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อประเมินผลของกิจกรรมของระบบมนุษย์นะคะ จึงได้สมการดังต่อไปนี้ค่ะ R เท่ากับ KR star N star M star I max star RE นะคะ ส่วนด้วย KRT star Q star D คูณกับ 1 บวก ATA ค่ะ โดยหลักการแล้วการแสดงออกนี้นะคะ สามารถขยายไปยังระบบใดๆของระบบมนุษย์ได้ค่ะ เนื่องจากทุกคนนะคะใช้ทรัพยากรในกิจกรรมของตนเอง และบรรลุผลลัพธ์บางอย่างโดยใช้ทักษะและความรู้ของมนุษย์ค่ะ
Conclusion บทสรุป 1. วิธีสมการสถานะทำให้สามารถอธิบายชีวิตผู้คนได้หลายวิธี 2. สมการของระบบมนุษย์รวมทรัพยากร ความรู้และทักษะของคนเข้ากับผลลัพธ์ของกิจกรรม 3. วิธีสมการสถานะเป็นเครื่องมือที่เป็นสากลและเป็นพื้นฐานที่เชื่อถือได้สำหรับสังคมศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภูมิศาสตร์การเมือง ซึ่งช่วยให้ได้ความสัมพันธ์เชิงหน้าที่ระหว่างพารามิเตอร์ ที่สะท้อนด้านสังคมและองค์กรของชีวิตผู้คนด้วยวิธีนิรนัย 4. การศึกษาสมการสถานะให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปในทิศทางต่างๆ ทำให้เราสามารถพิจารณาชีวิตของผู้คนในระบบแง่มุมต่างๆ ของกระบวนการชีวิตและความต้องการที่แตกต่างกันได้ 5. ในเวลาเดียวกัน สมการสถานะทำให้เราสร้างการพึ่งพาการทำงาน ระหว่างแง่มุมต่างๆ ของชีวิตผู้คน ดังนั้นวิธีการของสมการสถานะจึงกลายเป็นวิธีการตรวจสอบ และสังเคราะห์แง่มุมที่ไม่รู้จักของชีวิตมนุษย์ 6. บนพื้นฐานของแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่สร้างขึ้น เป็นไปได้ที่จะสร้างเครื่องมือซอฟต์แวร์สำหรับการตัดสินใจที่จำเป็นสำหรับการจัดการ และการควบคุมระบบของมนุษย์
About the author เกี่ยวกับผู้เขียน ผู้เขียนนะคะ ชื่อพาเวล บาเซยา เป็นนักวิชาการลูกครึ่งชาวเยอรมันอาร์เมเนีย และพาโน เท็กซัส สหรัฐอเมริกาค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย